หลายคนสงสัยว่าครูคะถ้าเบอร์โทรศัพท์หนูไม่ดี หนูต้องแก้ไหมหนูต้องเปลี่ยนไหมช่วงนี้หนูไม่มีตังค์อ่ะครูการเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องเป็นหลักพันหลักหมื่น ครูได้บอกวิธีการไปแล้วนะคะ เบอร์มือถือ เขามาอยู่กับเรา ถ้าหากว่ามันมีเลขไม่ดี คุณสวดมนต์แล้วพูดชื่อเบอร์ของคุณทุกครั้งส่งบุญให้เบอร์มือถือคุณเบอร์นี้ทุกครั้ง แก้แค่นี้ ไม่ต้องไปใช้เงินพันเงินหมื่น แต่ถ้าเอาสบายใจครูคะหนูอยากเปลี่ยนเลยมีตังก็เปลี่ยนไม่ใช่ตังครูมันตังคุณนะคะแต่ถ้าคนไม่มีเอาเทคนิคครูไปใช้ กว่าครูจะมีตังเปลี่ยนเบอร์ครูบอกคุณก่อนนะเปลี่ยนเบอร์ของครูก็นะหาเบอร์เองเปลี่ยนเองนะคะ ครูจะบอกว่าครูอธิษฐานส่งบุญให้เบอร์เก่าส่งบุญส่งบุญส่งบุญจนวันหนึ่งลาภลอยค่ะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5ค่ะ วันหนึ่งลาภลอยค่ะแล้วมีเงินไปซื้อเบอร์ใหม่นั่นแหละค่ะให้มันมาแบบนั้นไม่ใช่เดือดร้อนตัวเองไปหาซื้อเบอร์แต่ตังค์ไม่มีไม่เอาไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นลองทำตามสูตรที่ครูบอกดูส่งบุญให้กับเบอร์มือถือที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ทั้งดีและไม่ดีส่งไปให้หมด แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนอย่างที่บอกต้องมีเงินก่อนนะคะเอาให้คุณมีเงินก่อนไม่ใช่รู้แบบ โอ๊ยไปกู้เขาโอ๊ยเงินมีเท่านี้ไปเปลี่ยนเบอร์ 5,000 โอ๊ยแม่เจ้าอย่านะคะเพราะความทุกข์มันไม่ได้ให้เลขที่คุณได้มาเป็นสุขค่ะ